วันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มาเยือนพ่อแม่พี่น้องชาวพระประแดงเขตนะ แล้วก็ได้มาขึ้นเวทีทาด้วย หลายคนถามว่าซาลาปาเป็นชาวต่างด้าวเหรอ หรือว่าเป็นชาวภูเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเฉลยการหลังจบเพลงนะ ช่วงนี้มาฟังเพลงจากโกของซาลาเปากันก่อนเลย มาเลยค่ะ
ฟ้าคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
ไม่ใช่ ฟ้าครึมครึมฝนมันก็ตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก
อ๋อเข้าใจละฟ้าคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
แหม่สอนยากจริงเอาโตะก็โตะ
ฟ้าคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
เดียวกะโตเดียวกะโต
ฟ้าคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
เดียวกะโตเดียวกะโต
ฟ้าคือโฟมาก็โตเดือหาเดือโฮโฟโตโซโซนูสาชาขาแล้วก็ปาจาโกมาลอโอโออยู่คาโกโก โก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 ฟ้าคือโฟมาก็โตทั้งขี่ทั้งโกโดขยโยขยโยเอาลามาพามาตีหัวโปโปตีให้มาสโลและอโกมาโม มาโมมาโมมาโม โฟโตโฟโตโซโซโกกะโดขยโยขยโยโคกะโดขยโยขยโย โมโกโมโกโมโก โมโกโมโกโมโกสายโพชุโลอายิโนโมโตเบื่อกีแกป่าแกหมูแกโนจึงมาจากโกขยโยขยโย จากโกมาก็เมื่ออ่อนล้าปวดแค่ปวดขาหน้ามือเป็นโลโกเทวดาลูกก็พีตาโปขายาวตาโต บาตัวก็เหมือนคาโค คาโคคาโคคาโค ปุย ฟ้าคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
เดียวกะโตเดียวกะโต
ฟ้าคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
เดียวกะโตเดียวกะโต
ฟ้าคือโฟโตโลมาโคโดโคปาก็หาชาเตโกผู้โคโมฟากีพิซาตาโตลากีโมโกโอโออลอดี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  กีมาทาคีโก โอโอ โอโอ
วันนี้เซจริงๆเลยจับได้แต่คาโค
แต่คาคอมันก็อร่อยเลยนะ
ฮะแล้วคาโคเนี่ยเขากินอะโตหนา
ก็กิกกี้ไหมคะ
จะบ้าเหรอใครก็กินขี้คาโค
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะ
โฟโตโฟโตโซโซโกกะโดขโยขโยโคกะโดขโยขโย โอโก จากโกมันก็เมื่ออ่อนล้าปวดแค่ปวดขาหน้ามือเป็นโลโกเทวดาหรือก็ผีตาโปะขายาวตาโต บาตัวก็เมื่อคาโค คาโคคาโคคาโค
น่ากลัวจริงๆเลยอะ
ฟ้าคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
เดียกาโตเดียกาโต
ฟ้าคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
เดียกาโตเดียกาโต
ฟ้าคือโฟโตโลมาโคโดโคปาก็หาจาเตโกผู้โคเมื่อฟ้ากีพิซาตาโตลากีโมโกโอโออลอดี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  กีมาทาคีโก อร่อย กีมาทาคีโกเลย
อร่อยจริงๆเลยนะ
อร่อยจริงๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ซาร่าหน่อย ขอบคุณค่ะ หลายคนนะคะถามว่าเอ๊ะซาร่าเปาเนี่ยเป็นนู้นชาวต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่าเป็นชาวนู่นนะคะมาจากภูเขาหรือว่าที่เนินสูงๆหรือเปล่าต้องขอบอกว่าไม่ใช่นะคะเป็นไทยแท้และที่สำคัญเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นคนใต้ บางคนก็บอกว่าไอ้ยาน้องน้องขาวเหมือนหมูขูดเลยนี่ น้องตำปลือล่ะใส่น้องขาวปันนี่ล่ะ ไอเราก็บอกว่าไม่ที่ตำปลือละกรรมพันธุ์มันขาวมัน ไม่ได้ไปฟอกสีหรือฉีดอะไรเลยเพราะเรากลัวเป็นมะเร็ง เมื่อสักครู่นะพี่เย็นจิตนะเป็นคนอีสานนะ แต่ว่า ร้องหนังตะลุงร้องมโนราได้สุดยอดกันไปเลยอะ แล้วซาร่าเปาเป็นคนนครแท้ๆจะต้องยอมแพ้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยบ้านเกิดเราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เราจะต้องแสดงอะไรที่เป็นพื้นบ้านพื้นเดินของคนจังหวัดนครศรีธรรมราช กลองสุดยอดจริงๆลงจังหวะดังกลักเลย ถ้าอยากจะควังหนังตาลุงขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ขออนุญาตวางนะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บนะ ตัง100อยู่ไหนเอาซ่อนไว้ ซ่อนไว้ บอกใครไม่ได้ หาที่หัวใจที่แอบไปรักเธอ วัยชราเชิบเลย ตบมือให้ซาร่าอีกสักที จบแล้วเพลงนั้น ก็ย่อยอื่นแล้ว ว้าวแล้ว โอ้รักโอ้งามแล้วบ่าวสาวเอ้ยตึงตึง ที่อย่างนี้แล้วกลองไม่ช่วยเลย เอาใหม่เอาใหม่นะเรานัดกันพอหนูบอกตึงตึงแล้วกลองก็ดังกลอกเลยนะ เราช่วยกันทำมาหากินนะ ไอ้ไร เสียงกบฟันหักนะ มือกลองนะ ว้าวแล้ว โอ้รักโอ้งามแล้วบ่าวสาวเอ้ย งามเอ้ยแล้วงามเอ้ย ตึงตึง มาตรฐานเว้ย ว่าจะกล่าวข้อกันนี่กาธิดาสาวสมเด็จเต่าพรหมเมธพี่น้องเอ้ย นี่เวทใหญ่ ตึงตึง ประจนนีสวรรค์กอดกำสดหน่อยเจริญไวยจันนาทราพี่น้องนะ25 ปี มีปีเลี้ยงร้องใจในหน่วยเตงกลมบรรเลงกับรองพี่น้องเอ้ย อย่ามองสี ตุงตุง โอเคชิคาเลต ตบมือให้มือกลองเราแล้วก็นักดนตรีด้วย สุดยอดมากมายสุดยอดมากมายอ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงที่สองนะคะเพลงนี้พูดไม่ชัดเหมือนกันแต่เป็นการเรียนสำเนียงอาหมวยเยาวลักษณ์ อาหมวยนี่ชีช้ำอกหักมากมายเลยอะ อาหมวยรอหลอกไม้มาทั้งวังทั้งคืนสุดท้ายแล้วอาหมวยไล่หลอกเลียวอะ แล้วมาดูกันว่าอาการของอาหมวยที่รอหลอกไม้จากผู้ชายที่ตัวเองหลงรัก ช่อใหญ่ๆ สุดท้ายอาหมวยเหลือหลอกเลียว รู้สิหมวยจะรู้สึกยังไง กับเพลงนี้ขักร้องลอยซาลาเบา เพลงที่มีชื่อว่า หลอกเลียว ตบมือให้เลย เห็นเธอออกมาซื้อโลกไม่ช่อใหญ่ แอกลีใจต้องชายของเรา ปักกุงแจกัง สีวังใบเก่า ตั้งไว้ข้างลูกเราเฝ้ารอเธอมา ส่องกระจกข้างฝาอีกชาเล่าจัง ฟ้าองทำเอียงห่างกา วังสีชมพูคนรู้ใจจะมาเตรียมจ้องตากังแต่ง เหนียว แต่พอเธอยึงมือส่งหลอกไหม ต้องใจให้มีหลอกไหมแค่หลอกเลี้ยว หลอกไหมช่อใหญ่คงมีใครมาขอเอี่ยว เหลือให้ฉังหลอกเลี้ยวกายเหี่ยวเต็งที เธอคงแจกความหลักทิ้งไว้มักใหม่ คงสุขไทยต้องลายแค่นี้ ความหลักไต่ต่ำชี้ช้ำกะลำปี หลักมาตั้งหลายปีเหลือมีให้หลอกเลี้ยวไอ้เชย20 บาทอะ แล้วไอ้ว่า20 บาทเนี่ยนะ อาชีพชอบ อาชีพชอบอะ แต่พอเธอยึงมือส่งหลอกไหม ต้องใจให้มีหลอกไม่แตกหลาเหลียวอะหลอกไม่เจอใหญ่คงมีใครมาขอเอี่ยวอะเหลือให้อัวไปเลี้ยวไก่เหี่ยวเต็มที เธอคงแจกความหลักติ้งไว้มักไหม คงสุขไทยต้องลายแค่นี้ ความหลักไต่ต่ำชี้ช้ำกะลังปี หลักมาตั้งหลายปีเหลือมีให้หลอกเลี้ยว อ้าวหลอกเลี้ยว หลอกเลี้ยวเหี่ยวเลยอ่ะ หลอกเลียวเหี่ยวลุย ดึงมาตั้งไกลให้ว่า20 บาท